สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่มาอัปเดต ประกาศฉบับที่ 8 ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคอีสานตอนล่างพร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานของเฮาช่วงบ่ายช่วงค่ำว่ามีฝนอยู่ไสแน่บอกเลยว่าฝนแห้งหลายพื้นที่เนาะพี่น้องจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนซันกาเนาะตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันเรียบร้อยแล้วไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของมื้อนี้ 15 ตุลาคม 65 พายุดีเปรสชันเซินกาได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแฮงปกคลุมบริเวณแขวงเซกองประเทศลาวเรียบร้อยแต่ยังคงส่งผลให้ภาคอีสานตอนล่างยังคงมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงก็ขอให้พี่ๆน้องๆติดตามประกาศอย่างต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะมาเบิงเรดาร์ล่าสุดกันเลยศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนกลุ่มฝนอยู่ในเขต อำเภอปากคาดเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเป็นกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแห้งขึ้นนะคะนอกนั้นก็ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ภูผาม่านชุมแพสีชมพูเวียงกาวภูเวียงหนองเรือเขาสวนกวางอุบลรัตน์มัญจาคีรีโคกโพชัยบ้านแห่ชนบทบ้านไผ่แว้งใหญ่แว้งน้อยพ้นจังหวัดขอนแก่นบ้านม่วงเจริญศิลป์สว่างแดนดินสกลนครนะคะเมืองมหาสารคามพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามยางตลาดของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ศรีสมเด็จเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แก่งสนามนางบ้านเลื่อมบัวใหญ่บัวลายพระทองคำคงขามสแกแสงจังหวัดโคราชคูเมืองแคนดง สตึกจังหวัดบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดของเลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำภูเพชรบูรณ์และกะชัยภูมิค่ะถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอเมืองพนาปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญกุดเขาปุ่นโพไซตะการพืชผลศรีเมืองใหม่โขงเจียมพิบูลมังสาหารสิรินธรบุญทริกวารินชำราบเคืองในเมือง ม่วง30ลาวเสือโกกจังหวัดอุบลราชธานียางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดสตึกเมืองจังหวัดบุรีรัมย์สำโรงทาบโนนนารายรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์อุทุมพรพิสัยโพธิ์ศรีสุวรรณราศีสรายยางชุ่มน้อยกันทรารม เบญจลักษ์พายุวังหินจังหวัดศรีสะเกษและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางในเขตอำเภอแคนดงคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เมืองยางจังหวัดนครราชสีมาค่ะส่วนกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย